นะโมตัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะมะอะอุขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ ผม YouTube ช่องนักบุญพเนจรก็เดินทางล่อนเล่พเนจรครับมาตามอัตยภาพครับคาถาที่สวดไปก็คือคาถาขอพรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ขอพรพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยปกปักรักษาครับ เป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรครับว่าคาถาบางคาถาจะสามารถป้องกันพยานอันตรายต่างๆได้และคาถาบางคาถาจะสามารถสร้างศีลสติแล้วก็สมาธิได้ครับผม ก็นักบุญพเนจรเดินทางล่อนเล่พเนจรครับมากับ คือสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ก็รู้สึกว่า ดึกๆมาจะเงียบหน่อยไม่เหมือนเดิมครับเพราะว่าร้าน ร้านบาร์ร้านเหล้าผับเนี่ยก็ปิดเที่ยงคืนครับผม ก็เป็นสภาพที่ค่อนข้างจะ เงียบๆหน่อยแต่ก็ตอนนี้สภาวะของโควิด สิบเก้า บ้านเราก็คลีนแล้ว คือไม่มีผู้ติดเชื้อภายในประเทศครับยกเว้นว่าจะมีติดเชื้ออยู่ใน state quarantine ที่มาจากต่างประเทศครับ ก็ทำการรักษาและก็ดูแลกันไปครับผม ก็ป้องกันตัวเองโดยการใส่แมสแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ พกไว้ก็ไว้เช็ดมืออะไรครับ Social Distancing อ่า ก็เว้นระยะห่างทางสังคมอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้ ผมถ่ายคลิปเนี่ยผมก็มันไม่มีผู้คนครับผมก็อยู่ระยะห่างก็ไม่ได้ไม่ได้พกแมสอ่าไม่ได้เอาแมสมาแมสอยู่ในรถอะไรประมาณนี้ครับ ก็ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ บ้านเราก็ค่อนข้างดีครับค่อนข้างดี ถือว่าไม่มีผู้ติดเชื้อนะภายในประเทศ ตั้งเป็นเดือนๆแล้วครับ แล้วก็ บ้านเราก็ป้องกันกันดีครับ ยังไงก็ ดูแลตัวเองให้พ้นจาก ภัยโควิด สิบเก้า แล้วกันครับผมอ่ากับ ก็คลิปคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาตามกันยาวๆตามกันมาตลอด แล้วตามกันมา จนกว่าจะพบเป้าหมายที่เราต้องการครับ กับคดีของน้องชมพู่ครับเด็กหญิงวัยสามขวบที่หายออกไปจากบ้านสี่วันครับ พ่อแม่ชาวบ้านเจ้าหน้าที่ออกตามหาครับไปพบร่างน้อง เสียชีวิตบนภูเหล็กไฟครับผม เจ้าที่ตำรวจเก็บเก็บสืบสวนสอบสวนพยานหลักฐานต่างๆในพื้นที่เกิดเหตุไม่จะว่าเป็นภูเหล็กไฟภูป่าพางในหมู่บ้าน แล้วก็สืบสวนสอบสวนจากพยานนะครับ แล้วก็เก็บพยานหลักฐาน เก็บพยานหลักฐาน ดี เอ็น เอ ไปตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน ผู้ต้องสงสัยแล้วก็คนใกล้ชิดน้องชมพู่ครับผม ก็สืบสวนสอบสวนจากไทม์ไลน์เวลาครับจากจุดเริ่มต้นที่น้องหายไป แล้วก็สืบสวนสอบสวนไทม์ไลน์เวลาของผู้ต้องสงสัยครับ ตอนนี้สิ่งสุดท้ายก็คือว่า กลายเป็นว่าเกิดดราม่าขึ้นกับครอบครัวของน้องชมพู่ แล้วก็ครอบครัวของลุงพลครับ เหตุที่แตกหักเกิดขึ้นโดย แม่น้องชมพู่ครับ ได้ออกมาพูด กับนักข่าวกับผู้สืบข่าว นะครับ คือแม่น้องชมพู่เนี่ย ต้องเข้าใจว่าแม่น้องชมพู่นี่สูญเสียลูกสาวน้องชมพู่วัยสามขวบนะฮะ แล้วก็ ตัวแม่น้องชมพู่เนี่ย ก็ คือเอาง่ายๆครับ ก็ต้องสงสัยผู้ต้องสงสัยแต่ละคนอยู่แล้ว แต่ทีนี้ผู้ต้องสงสัยเนี่ย แม่น้องชมพู่ก็ตัดออกทีละคนละคนละคน ทีละคน มันก็เลยเหลือคนสุดท้ายที่เป็นคนใกล้ชิดและเป็นญาติ ทีนี้แม่น้องชมพู่ก็พูดจากไทม์ไลน์ข่าวเลยแหละครับ นักข่าวไปถาม แม่ก็บอกว่าคือวันนั้น ทางเจ้าที่ตำรวจ ได้พาตัวพ่อและแม่น้องชมพู่ไปสืบสวนสอบสวน เนื่องด้วยเป็นเหตุด้วยว่า คือมีคนในหมู่บ้านก็คือคุณตะไคร้บอกว่า สงสัยว่าพ่อกับแม่น้องชมพู่เนี่ย จะ ขึ้นไปหาน้องชมพู่เองเพียงลำพัง เพื่อจะไปทำอะไรหรือเปล่าหรืออำพรางหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่พ่อกับแม่น้องชมพู่ก็ได้ออกมาตอบข้อสงสัยแล้วว่าวันนั้นเขาไม่ได้ไปหาน้องชมพู่จริงเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่น้องชมพู่หายไปครับ คือไปตั้งแต่ช่วงหัวค่ำจนถึงตีหนึ่งตีสองแต่เอาง่ายๆครับวันนั้นมีพยานเป็นสิบปากเพราะว่าเขาไปกับชาวบ้านสิบคนไปหาแล้วก็ตอนลงมาก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ทีนี้ตำรวจก็ต้องพาไปสืบสวนสอบสวนครับพาไปสอบถาม และตำรวจก็ได้บอกว่าคลายข้อสงสัย พ่อกับแม่น้องชมพู่เรียบร้อยแล้วอ่าแต่มีเรื่องให้ช่วยแต่ไม่รู้ให้ช่วยอะไร แต่ทีนี้พ่อกับแม่น้อง แม่น้องชมพู่เนี่ยได้ออกมาพูดกับนักข่าวนะครับ ได้ออกมาพูดกับนักข่าว ว่าตัวเขาเองเนี่ย ก็สงสัยหลายคนในคดีของน้องชมพู่ แต่ก็ตัดช้อยออกจนหมดแล้วครับตัดช้อยออกจนหมด ตัดช้อยออกหมดเสร็จปุ๊บ ก็เหลืออยู่คนคนเดียวครับ ที่เป็นผู้ต้องสงสัยมาตลอดแล้วก็ คือมีพิรุธมาตั้งแต่ต้นอะไรประมาณนี้ก็คือลุงพล นายชัยพลวิภาหรือลุงเขยของน้องชมพู่ สามีป้าแตนพี่สาวของแม่น้องชมพู่ครับผม ก็กลายเป็นว่าพอ แม่น้องชมพู่ออกมาพูดว่าคือสงสัยลุงพล แล้วก็อยากให้ลุงพลเนี่ย มาแสดง คือ มาแสดงความบริสุทธิ์ใจโดยการให้ คือมาแจ้งว่าไทม์ไลน์นั้นน่ะ ไทม์ไลน์ที่ ช่วงลุงพลหายไป ในเวลาที่ไปรับพระอ่ามันจะมีไทม์ไลน์หนึ่งที่ลุงพลไปรับพระ ตอนแยกออกมาจากแม่แม่น้องชมพู่ที่สวนยาง ประมาณเก้าโมงครึ่งไทม์ไลน์เวลานี้ที่ลุงพลบอกว่าจากเก้าโมงครึ่งเนี่ยลุงพลไปรับพระ ที่ วัดถ้ำภูผาแอก ก็คือเป็น คือไปรับพระ เพื่อไปส่งอะไรบางอย่าง ครับ ก็ไทม์ไลน์เวลานั้นลุงพลก็แค่พูดคร่าวๆครับ ว่าคือจากเก้าโมงครึ่งเนี่ยเขาจะต้องไปอาบน้ำอาบน้ำอาบท่าหรืออะไรบางอย่างแล้วก็ไปรับพระอ่าพระก็ยืนยันว่าเขามารับตอนสิบโมงเจ็ดนาทีอะไรประมาณเนี้ย แต่จริงๆไทม์ไลน์เวลาเนี้ยมันไม่เป๊ะครับมันไม่ค่อยเป๊ะหรอกเพราะว่าหนึ่งเขาลงมาจากสวนยางไปอาบน้ำ อ่ามันข้อสงสัยตัวเนี้ยผมบอกตรงว่า เขาจะเอาเวลาไหนไปอุ้มครับ เวลาแค่สี่สิบนาที แล้วจะพาไปได้ยังไงแล้วเขาก็ไปกับพระทั้งวัน แล้วเขาจะไปอำพรางได้ยังไงผมยังสงสัยอยู่เขาก็ไปกับพระกับป้าแตน คือขนาดตัวป้าแตนเองยังบอกว่าเขาอยู่กับลุงพลเขาอยู่กับสามีเขาตลอดไม่ได้ไปไหนลุงพลก็อยู่กับเขาตลอด คือเขาก็มีครอบครัวมีลูกชายอะไรประมาณนี้ คือคิดง่ายๆครับ คือคนเรามันต้องสงสัยได้ แต่จะชี้เป้าไม่ได้นะครับ ก็คือการการสงสัยลุงพลเนี่ยมันก็เป็นจุดที่ว่าเป็นจุดทำให้ระหว่างสองครอบครัวเนี่ย ต้อง คือต้องคิดหนักครับระหว่างสองครอบครัวระหว่างครอบครัวแม่น้องชมพู่ กับครอบครัวลุงพล ที่ทั้งสองคนนี้เป็นญาติกันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ป้าแตนได้ออกมาพูดว่าหาก แม่น้องชมพู่ได้พูดอย่างนั้น ป้าแตนก็ยินดีคือจะแตกหักครับ ก็คือ ก็ไม่ต้องคุยกันอีกอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือกลายเป็นว่า กับคดีน้องชมพู่ ทั้งสองครอบครัวนี้ก็ คือเอาง่ายๆครับ น้องหายไป แล้วไม่มีใครเห็นผู้ต้องสงสัย ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านกกกอหมู่บ้านกกตูมหมู่บ้านมะนาวทุกคนไม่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 เห็นข้อสงสัยอะ ไม่ ไม่พบไม่พบผู้ต้องสงสัยอะไรยังไง ก็เลยกลายเป็นว่า ทั้งสองคนเนี่ย ระหว่าง ตัวครอบครัวของแม่น้องชมพู่และก็ครอบครัวของลุงพลเองเนี่ย คือพอคดีนี้มันเกิดขึ้นมันก็เกิดสถานการณ์มึนๆมัวๆ อ่าครับมึนๆ คือคนก็มึนงงเพราะว่าอะไรครับการมึนงงที่ น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบหายไปแล้วไม่มีใครเจอเหตุการณ์ แล้วก็ไปตรวจหา ดี เอ็น เอ ในร่างน้องชมพู่ก็ไม่พบ ดี เอ็น เอ คือเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ระบุว่าเจอ ดี เอ็น เอ ของใคร แล้วก็จุดประสงค์ของเจ้าหน้าที่เนี่ย คือจะหาตัว ดี เอ็น เอ พิสูจน์หลักฐานและก็พยานหลักฐานแต่มันก็ไม่ได้บ่งชี้ว่าเป็นของใครโดยชัดเจนแต่หากมันบ่งชี้ ตำรวจก็ต้องชัดเจนแล้วก็ต้องไม่หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ยฮะ แต่นี่ตำรวจยังไปเก็บพยานหลักฐานบางอย่างเพิ่มเติมอยู่แล้วก็ยังไปเก็บพยานหลักฐาน ลุงสมบัตินะครับคนที่พบร่างน้องชมพู่เป็นคนแรกๆเพราะว่ากลุ่มสามคนแรกที่ไปเจอร่างน้องชมพู่ก็จะมีหนึ่ง ลุงสมบัติเป็นคนเจอคนแรกนะครับไม่ใช่ลุงพลนะฮะ ลุงพลเป็นคนตามลุงสมบัติไปคนที่สองแล้วก็คนสุดท้ายก็คือลุงถ้วย ทุกคนอยู่ในไทม์ไลน์เวลาที่ไปหาน้องชมพู่ แล้วก็ ลุงพลเนี่ยจากไทม์ไลน์ข่าวลุงพลเป็นคนบอกเองนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ลุงพลเป็นคนบอกเองว่า เอาง่ายๆเขารู้สึกน้อยใจ ที่เขา ได้ช่วยกับคดีของน้องชมพู่มาตลอด ตั้งแต่เขาพาเจ้าหน้าที่ขึ้นเขาอะไรต่างๆจนตัวเขาเองไปหาน้องชมพู่อะไรต่างๆแต่กลายเป็นว่าแม่น้องชมพู่มาบอกกับนักข่าวหรือออกสื่อว่า ตัวเขาอะ คือแม่น้องแม่สงสัยในพิรุธของตัวเขามากอะไรประมาณนี้ ก็กลายเป็นว่า ลุงพลเป็นที่เป็นที่จับจ้องของสังคมฮะ เป็นที่จับจ้อง แล้วก็คิดง่ายๆว่าตัวลุงพลเองเนี่ย เขาก็ยืนยันความบริสุทธิ์ ของเขาในรายการอะไรประมาณนี้ เพราะว่าการที่ต่างคนต่างเป็นกังวลหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันทำให้คือความเข้าใจผิดเกิดขึ้น แต่ทีนี้ไทม์ไลน์เนี่ย ไทม์ไลน์เวลาลุงพลก็ได้ตอบไปแล้วเขาก็ได้ตอบไปกับไทม์ไลน์เวลาที่เขาไป รับพระที่ วัดถ้ำภูผาแอก เอาง่ายๆครับ เขาก็ไม่ได้บอก เขาก็ได้ให้ไทม์ไลน์เวลาคือมันอยู่ในไทม์ไลน์เวลาตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง ถึงเวลา สิบโมงผมว่าสามสิบนาที จะไปอุ้มน้องชมพู่ได้ยังไงแค่ไปถึงบ้านก็เป็นสิบนาทีแล้วจะพาขึ้นภูเหล็กไฟแล้วจะวิ่งลงมาผมถามง่ายๆครับจะวิ่งลงมายังไง มันก็ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้เลย คือ เอาง่ายๆครับ มันจะมีไทม์ไลน์เวลาตัวหนึ่งตอนบ่ายสองหรืออะไรบางบางอย่างเนี่ย แต่ผมไม่แน่ใจว่าไทม์ไลน์เวลาบ่ายสองเนี่ยลุงพลไปอยู่กับพระหรือเปล่าอยู่กับป้าแตนหรือเปล่าและก็อยู่กับยายคนนั้นหรือเปล่า เอาง่ายๆครับ ตอนแรกๆเนี่ยลุงพลเนี่ยทุกคนชี้เป้าชี้เป้าสงสัยเขาว่าเขามีพิรุธอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นไม้คัดโลงร่วงหรือไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับเขากระตือรือร้นกับ เรื่องราวของคดีของน้องชมพู่อะไรประมาณนี้ คือหนึ่งที่เขาออกมาออกรายการทุกคนเป็นคนใช้เขา เออเขาก็พูดชัดเจนนะลุงพล ลุงพลพูดชัดเจนนะ จุดแตกหักจุดนี้มันเกิดขึ้นที่ ตัวแม่ของน้องชมพู่ เป็นคนมาพูดว่า คือเขาบอกว่าเขาตัดผู้ต้องสงสัยออก จนหมด ในนี้ก็มาเหลือคนสุดท้ายก็คือญาติของเขาเองที่แม่พูดชัดเจนว่าไม่อยากสงสัยญาติของตัวเองแต่กลายเป็นว่ามาสงสัยลุงพลอะไรประมาณเนี้ย เอาง่ายๆครับใช้วิจารณ์ในการรับชมรับฟังก็คือการสงสัยนี่มันสงสัยได้มันสงสัยได้คือคนเรามันจะสงสัยสักคนคนหนึ่งที่เหตุการณ์มันเกิด กับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เปิดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติครับ มันเป็นเรื่องปกติ แต่เอาง่ายๆ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ต้องหาพยานหลักฐานมายืนยันให้ชัดเจน ก่อนจะออกหมายเรียกใครหรือจับใครก็ต้องหาพยานหลักฐานเชื่อมโยงไทม์ไลน์เวลาแล้วก็มีนิติวิทยาศาสตร์ต่างๆที่ครบถ้วน แต่เคสของลุงพลอย่างเงี้ยอธิบายให้ฟังได้ง่ายๆว่าหนึ่ง ครั้งแรกที่ลุงพลขึ้นไปเจอร่างน้องชมพู่ ครอบครัวน้องชมพู่เนี่ยเป็นคนเอากระเป๋ามาให้ลุงพล เป็นคนเอากระเป๋ามาให้ลุงพล แล้วคิดง่ายๆว่ากระเป๋าที่เตรียมไว้อะเตรียมไว้หลายวันเหมือนลุงพลบอกมันก็เป็นเรื่องจริงที่ลุงพลตั้งข้อสังเกต ลิ้นจงลิ้นจี่เอาใส่ไว้ตั้งหลายวันแล้วมันเสียก็ออกแล้วก็มาฝากลุงพลขึ้นไป ในตัวกระเป๋าเนี่ยมี ดี เอ็น เอ ลุงพลแน่นอนครับไม่ต้องพูดถึงที่เอาไปให้ตำรวจ คิดง่ายๆ ที่ยื่นผ้าให้ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยคิดง่ายๆว่ามันมี ดี เอ็น เอ ของลุงพลแน่นอน แต่เอาง่ายๆว่า คือในพื้นที่เกิดเหตุ ตอนนั้น คนขึ้นไปบน ภูเหล็กไฟเนี่ย ถามง่ายๆมีทั้งลุงถ้วยลุงสมบัติลุงพลอะไรต่างๆคือถ้าเขาพบ พบขนใกล้ๆแถวๆบริเวณนั้นก็จะเป็นของกลุ่มคนพวกนี้กลุ่มชาวบ้าน แต่หากชัดเจนครับ ถ้าเมื่อไหร่มีเส้นผม ของ คนกลุ่มนี้หรือใครบางคน ไปติดอยู่ที่ร่างน้องชมพู่ คนคนนั้น อาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีครับ แล้วก็คิดง่ายๆอยู่เรื่องนึงนะครับคิดง่ายๆอยู่เรื่องนึง ผมจะถามคำถามและให้ท่านผู้ได้รับชมคลิปของผมตอบ เอาเก็บไว้ไปตอบในใจก็ได้ไม่ต้องตอบตอนนี้ครับ คิดง่ายๆ การที่คนก่อเหตุครั้งนี้กับคดีของน้องชมพู่ สมมุติง่ายๆนะครับ สมมุติง่ายๆคือนี่เรื่องสมมุติ คือการก่อเหตุเนี่ยคนก่อเหตุจะต้องเป็นคนที่แข็งแรงมาก เพราะว่าหนึ่ง การอุ้มหรือแบกร่างคนคนหนึ่งขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเนี่ย และภูเป็นภูสูงอย่างนั้น ถามง่ายๆว่าเอาขึ้นไปตอนไหน และทำไมไม่มีใครเห็นตั้งเวลาตั้งสี่วัน ผมถามง่ายๆว่าทำไมไม่มีใครเห็นเวลาตั้งสี่วัน แล้วก็พาแบกขึ้นไป คิดง่ายๆครับ จาก เหตุของคดีของน้องชมพู่เนี่ย ทำให้คนหมู่บ้านในหมู่บ้านเอง ก็ไม่ได้ทำการทำงานละครับ ก็เพราะต้องรอสืบสวนสอบสวนมันก็เรื่องปกติ และทุกคนบางปากพยานบางปากหรือผู้ต้องสงสัยบางปากเนี่ย เจ้าหน้าที่เอาไปสืบสวนสอบสวนนี่หลายครั้งนะครับไม่ใช่น้อยๆอย่างเคสของลุงพลเองเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ไปค้นบ้านเก็บหลักฐานตัว ดี เอ็น เอ ในรถ แล้วก็ลุงพลก็ได้เอาเสื้อพงเสื้อผ้าที่ลุงพลมีอยู่นะให้ทางเจ้าหน้าที่ไป ครับแล้วก็รอบสองนี่ก็ไปเอาถุงปุ๋ยอีกอ่า เอามองง่ายๆครับ ก็ข่าวมันไปประโคมที่ลุงพลพูดตรงๆข่าวไปประโคมที่เขากับคนอื่นที่เขาไปหาพยานหลักฐานมันไม่มีข่าวไปประโคมที่ ที่คนอื่นมากแต่ลุงพลเป็นครอบครัวที่ใกล้ชิดเพราะว่าสวนยางบ้านของเขาเนี่ย เดินไปอีกหกนาทีเจ็ดนาทีก็ถึงบ้านของแม่น้องชมพู่ ดังนั้นเนี่ย เอาง่ายๆครับ จุดบ่งชี้ ไม่ว่าจะลุงพลบอกว่าเป็นตัวขนสุนงสุนัขเองเขาก็พาสุนัขเขาขึ้นไปหาน้องชมพู่อะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าตัวน้องชมพู่เล่นกับสุนัขตัวไหนตอนที่น้องชมพู่หายไปอะไรประมาณเนี้ย เจ้าหน้าที่ต้องหาพยานหลักฐานตัวนั้นมายืนยัน การกระทำผิด ของผู้ต้องสงสัยครับ เอาง่ายๆก็ต้องเอา ดี เอ็น เอ ที่ชัดเจนว่าพบตรงจุดไหนมั่ง แล้วก็มีพวกขนอะไรหรืออะไรต่างๆอยู่ตรงนั้นนะครับนี่เป็นข้อสันนิษฐานของนักบุญพเนจรนะครับ แล้วก็ต้องหาพยานยืนยันมาว่า เห็นลุงพลเนี่ยพาน้องชมพู่ไปหรืออะไรยังไงก็ต้องมีพยานอย่างนั้นถ้าจะ ถ้าจะไอ้นี่นะครับ ก็ต้องหาพยานมายืนยันไม่ใช่แค่ตั้งข้อสงสัยแต่ละคนตั้งข้อสงสัยครับ อ่าแต่ละคนตั้งข้อสงสัย คือผมพูดในคลิปแรกๆของนักบุญพเนจรอยู่แล้วต่างคนต่างตั้งข้อสงสัยเพราะว่าหลักสำคัญคือหนึ่งที่ผมเคยบอกไปก็คือพื้นที่นะมันเป็นพื้นที่เปิดแล้วก็มันไปได้ทุกทิศทางแล้วก็พยานหลักฐานที่อยู่บนภูเหล็กไฟอ่ะมันอาจจะเลือนหายไปในณจงจุดที่ฝนตกลมฟ้าอากาศคือ มันเป็นพูดง่ายๆก็คือมันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ครับ เอาง่ายๆ ทางเจ้าที่ตำรวจก็ ไม่ได้คลายข้อสงสัยทั้งสามประเด็นนะครับประเด็นที่เขาตั้งไว้คือหนึ่งประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเพศสองประเด็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว สามประเด็นเรื่องการเกี่ยวกับ เรื่องสมบงสมบัติอะไรประมาณนี้แต่เรื่องสมบงสมบัติก็คงตัดไปเพราะว่าเขาแบ่งให้กันชัดเจนอ่าผู้เป็นอ่า พ่อเนี่ยอ่าหรือเป็นพ่อตาของลุงพลเนี่ยก็บอกว่าแบ่งให้ชัดเจน แต่เอาง่ายๆ จุดที่มัน เกิดแตกหักเนี่ยก็เพราะว่า ตัวแม่ของน้องชมพู่เนี่ยไม่คลายข้อสงสัย และสืบมาสองสามเดือนยังไม่มีความคืบหน้า อ่าสืบมาสองเดือนไม่มีความคืบหน้าจะสองเดือนแล้วอ่าอ่าไม่มีความคืบหน้าชัดเจน ทางที่ตำรวจก็เก็บพยานหลักฐานสืบไปสืบมาอยู่อย่างนั้น มันก็ต้องเข้าใจครับ คนที่เป็นครอบครัวหรือเป็นพ่อเป็นแม่ก็มีความกังวล แล้วก็ คนที่ใกล้ชิดคนหนึ่งคือมันเป็นเหตุที่ว่า พองานศพเสร็จสิ้นลุงพลก็ไม่ไปที่ บ้านของ แม่น้องชมพู่ มันก็เลยกลายเป็นว่า ลุงพลเนี่ย ไม่ไป ทางนี้ก็ ระแวงว่าเอ้าทำไมไม่มาทำไมไม่มาให้กำลังใจอะไรประมาณนี้ คิดง่ายๆครับลุงพลเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาก็ไม่เคยไปคุกคีอยู่ที่บ้านน้อง จนพักหลังเนี่ยที่ลุงพลไปออกไทม์ไลน์ข่าวเขาบอกว่าเขาก็ไปคุกคุกคีช่วงหลังที่น้อง ขึ้นอนุบาลก็พาไปรับไปส่งอ่ะก็ง่ายๆครับ เขามีรถ ก็ต้องไปรับไปส่งน้องชมพู่ ไปรับไปส่งไปนู่นไปนี่ไปตะลงตลาดด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยมันก็เป็นเคสที่ว่าคือครอบครัวครับพี่น้องญาติพี่น้อง ป้าแตนเนี่ยก็เป็นพี่สาวของ แม่น้องชมพู่ ก็คือพอแต่งงานเอาคิดง่ายๆก็แต่งงานก็พา พาลูกพาผัวมาอยู่ด้วยนะครับเอาคิดอย่างความเป็นจริงคนภาคอีสานจะเป็นอย่างนั้น ก็ต้องพาลูกพาผัวมาอยู่ที่บ้านของตัวเองมาช่วยทำการทำงานทำไร่ทำสวนสวนยางสวนมัน ก็เอาง่ายๆครับ คือ การที่จะไปสงสัยอะไรบางอย่าง คือตั้งข้อสงสัยหรือสังเกตได้ครับมันเป็นเรื่องปกติ ของกับเหตุการณ์ของน้องชมพู่เนี่ย คือมันจะคงเป็นประวัติศาสตร์นะครับ เพราะว่ารู้ไหมครับ ว่าในหมู่บ้านกกอกอำเภอกกตูมเนี่ย ชาวบ้านอยู่ละแวกนั้นออกไปทำไร่ทำสวนไม่มีใครเห็นผู้ต้องสงสัยที่อุ้มพาน้องชมพู่ไป มันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าหนึ่ง พาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ ภูเหล็กไฟก็ไม่ใช่ภู เป็นภูใหญ่สูง เออ ก็คิดง่ายๆครับ คือเราก็ตามกันมาตลอดแล้วครับกับคดีนี้ ตามกันมาห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดวันแล้ว เราก็อยากเจอเป้าหมายที่ มันจะได้สิ้นสุดสักทีแล้วก็คลายข้อสงสัยต่างๆแต่มันก็ยังไม่เจอ ตำรวจก็สืบสวนสอบสวน แต่ตำรวจน่าจะมีพยานหลักฐานอะไรบางอย่างที่ยังไม่เปิดเผย แต่ตำรวจก็ยังชี้เป้าไม่ได้ครับ เพราะว่า ทางตำรวจผู้ใหญ่บอกว่าใกล้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วเพราะว่ามันมีจดหมาย มันมีจดหมายเหมือนป้าย้อมนะครับ บอกว่ามีจดหมายเกี่ยวกับว่า อย่าให้ป้าย้อมนี่เขาไปยุ่งกับคดี ที่เห็นบอกว่าป้าย้อมนะเห็นรถแมคโครนะอยู่ในหลุมอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่าแล้วก็เอาง่ายๆครับ อย่าง เคสที่ น้องชมพู่เนี่ยอย่างเคสคดีน้องชมพู่เนี่ย ชาวบ้านก็ พุ่งเป้ากับครอบครัวมันก็ต้องคิดแหละครับแต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องสืบสวนสอบสวนนะมันเรื่องปกติ คือการเกิดคดีปริศนาแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเก็บพยานหลักฐานจากชาวบ้านต้องเอาคนนู้นคนนี้มาสอบพยานไหนที่ไม่ได้สอบอย่างลุงสมบัติคนสุดท้ายที่ลุงสมบัติบอกว่าแกตกหล่นเนี่ยก็ต้องเอามาสอบแล้วก็ต้องเก็บ ดี เอ็น เอ แกไปอะไรประมาณนี้ ลุงสมบัติแกยืนยันความบริสุทธิ์เพราะว่าแกไปขายผลไม้มันก็เรื่องปกติครับ มันเรื่องปกติ แต่ทีนี้เอาง่ายๆครับ คดีนี้มันจะสรุปยังไง หรือบทบาทของ บทบาทตัวละครแต่ละตัวนี้มันเป็นยังไง ก็ต้องตามกันดูแหละครับ แต่ ครอบครัวสองครอบครัว ระหว่างพี่น้องก็เกิด แตกหักแล้วครับมันจะทำยังไงได้จากไทม์ไลน์ข่าวที่ออกมานะครับผมก็พูดจากไทม์ไลน์ข่าวเลยเพราะว่านักข่าวไปสัมภาษณ์อีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็สัมภาษณ์อีกฝ่ายหนึ่งมาประกบกันคือมันเป็นจุด ระหว่างสองครอบครัว ที่ สารรอยร้าวเนี่ยคงจะยากแล้วกับคดีของน้องชมพู่ครับ เอาง่ายๆครับ ยังไงก็รอยร้าวที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยจะลงไปในพื้นที่นะครับ เดี๋ยวรอตามต่อกับโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยว่าจะไปคุยกับ ทั้งชาวบ้านและก็ครอบครัวของน้องชมพู่และลุงพลเนี่ยเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรียกมาคุยกัน ลุงพลก็ได้ตอบคำถามกับรายการโหนกระแสวันนี้ชัดเจนแล้วนะครับทุกคนน่าจะได้ใครที่ได้รับชมรับฟัง แกก็ตอบชัดเจนในส่วนที่เป็นตัวของแก เขาเป็นลูกผู้ชายครับ เขา ไม่ค่อยไปยุ่มย่ามและก็ไม่ค่อยวุ่นวายเรื่องอะไร ดังนั้น ตอนที่เขาไปทำเกี่ยวกับเรื่องคดีเขาก็พูดว่าเขา เขา เป็นคนพาเจ้าหน้าที่ขึ้นไปทำไมพ่อแม่ไม่ดำเนินการทำไมต้องเป็นลุงต้องเป็นลุง แล้วสุดท้ายพอจบงานศพแล้วเขาไม่ไปก็มาตั้งข้อสงสัยตั้งแง่กับเขานี่แหละครับมนุษย์ นี่แหละครับมนุษย์ มนุษย์ผู้ ผู้มีจิตใจที่แบบ เอาง่ายๆครับ มนุษย์ มันย่อมคิด ย่อมพิจารณาครับ มนุษย์ นี่เหนือกว่าสิ่งอื่นใด สับสนวกวนวุ่นวายคิดมาก นี่คือมนุษย์ครับผม ยังไงผมก็คือมนุษย์คนหนึ่ง ตามกันต่อครับกับคดีน้องชมพู่นะโมพุทธายะสะสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงมาเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดี สาธุ